กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าห้วยลาด ตำบลสานตม อำเภอภูเรือ จังหวัดเลยครับ เมื่อเราขับรถเข้ามาภายในบริเวณวัด เราก็จะเห็นศาลาเฉลิมพระเกียรติ ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขา ทำให้เห็นตัวศาลาเด่นตระหง่านมองเห็นชัดเจน อีกทั้งมีขนาดใหญ่โตโอฬารมากเลยครับ ก่อนที่จะเข้าชมความสวยงามของวัดป่าห้วยลาด ขอนำประวัติของวัดโดยย่อมาเล่าสู่กันฟังสักหน่อยนะครับ ระหว่างที่ดูภาพไปด้วยก็ฟังประวัติไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ทราบถึงความเป็นมาและปฏิปทาของผู้ก่อตั้งวัดแห่งนี้ครับ วัดป่าห้วยลาดก่อตั้งขึ้นโดยหลวงปู่ชอบฐานสโม ซึ่งหลวงปู่ชอบท่านได้จาริกธุดงค์มาภูครั่ง ติดกับบ้านห้วยลาด ชาวบ้านเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในปฏิปทาของท่าน จึงได้นิมนต์ท่านมาสร้างวัดแห่งนี้เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม และก็มีการพัฒนาวัดขึ้นมาเรื่อยๆตามลำดับ มีพระเถรานุเถระสายหลวงปู่มั่นมาพักปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำ วัดป่าห้วยลาดก็เจริญรุ่งเรืองและพัฒนา มีความสวยงามมาจนถึงทุกวันนี้ครับ เมื่อเราเข้ามาบริเวณด้านหน้าวัด เราก็จะเห็นเจ้าแม่กวนอิมสีขาวองค์ขนาดใหญ่ ผู้ที่เคารพกราบไหว้ขอพรจากท่านก็มักจะประสบความสำเร็จดังที่ปรารถนา บริเวณด้านหน้าศาลาก็จะมีรูปปั้นพญานาคเก้าเศียร แต่ละเศียรก็จะมีเทพองค์ต่างๆ เชื่อว่าพญานาคและเทพเหล่านี้คอยคุ้มครองดูแลผู้ที่มาไหว้ขอพรจากพญานาคนี้ ถือเป็นจุดชุมนุมเทพและเชื่อกันว่าหากเราได้มาสักการะแล้ว เหมือนกับว่าเป็นบันไดสู่จักรวาลอีกด้วยนะครับ นอกจากศิลปะที่มีความสวยสดงดงามสะดุดตาแล้ว ที่สำคัญสิ่งเหล่านี้ยังซ่อนปริศนาธรรมให้เราได้คิดไปอีกด้วยนะครับ เมื่อเข้ามาภายในศาลาเฉลิมพระเกียรติ ก็จะเจอองค์พระประธานสีขาวขนาดใหญ่ สูง สิบเก้า เมตร มีนามว่าพระสัพพัญญูรู้แจ้งสามแดนโลกธาตุ ภายในก็กว้างขวาง เงียบสงบ เหมาะแก่การเจริญจิตตภาวนาและศึกษาธรรมเป็นอย่างยิ่งครับ สำหรับใครที่เดินทางมาจากจังหวัดเลย มุ่งหน้าไปอำเภอภูเรือ สามารถแวะเข้าชมวัดป่าห้วยลาดได้ ซึ่งเปิดทุกวันเวลาประมาณ หกโมงเช้าจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ